เพลงหมู่มวล หมู่มวลพ่อแม่หมู่มวล เฮ้ย
ฮะ
หมู่มวลขึ้นมาเลยหมู่มวล
ครับ
นะครับ เส้น ตะกี้นี่ถูกบังคับขึ้นมาใช่ไหม
ไม่พี่บอกแล้วว่าอย่าแกล้งอ่ะ
ไม่แต่ก็อยากขายของให้พี่นั่นแหละ
โอ้
ก็บอกแล้วเมื่อกี้
แล้วมันต้องใส่เสื้อให้พี่ด้วยเหรอ
จะได้เข้ากันไงไปคอนเสิร์ตด้วยกัน
คุยกันแล้วบอกน้องอย่าแกล้งพี่รุจอย่างนี้ไม่เอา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 ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ได้
เชื่อไหม แฟนคลับเซนไม่มีใครเชื่อเลยนะ ตั้งแต่ใส่แว่นมานี่ดูเป็นคนดีขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ อ่ะนะครับ
ครับ
เรามีเพลงนะครับที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะแต่ว่าก่อนจะร้องเพลงนี้เนี่ยให้เซนพูดถึงเพลงนี้ดีกว่าเพราะว่าเพลงนี้เซนร้องบ่อย นับอะไร
นับก่อนว่าลองกี่ครั้ง
พี่รุจร้องไปหนึ่งครั้งนะครับพี่ดิวร้องไปหลายครั้งพี่ดิวร้องผิดทุกครั้งเลย
ก็ สำหรับเพลงนี้นะครับพี่รุจร้องไปหลายครั้งนะครับพี่ดิวร้องผิดทุกครั้งนะครับ
แกจะพูดย้ำก่อนทำไม
เอาล่ะ พูดถึงเพลงนี้ไงเพราะว่าการที่เราจะไปรักใครเนี่ยถ้าเกิดไม่รักเขาจริงอ่ะอย่าทำแบบนี้
นี่จะสื่ออะไรถึงแฟนคลับหรือเปล่า
แม่ไม่ก็ได้
ถ้ามีใครสักคน มองมา เขาคงคิดว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธีที่เธอ ทำและให้ความสำคัญ จนฉันบางทีก็ยังเผลอ
และทุกทีที่เธอ แล้วเราสุขใจ ที่เราได้เจอ เคลิ้มไปตามที่เธอ ทำและเกือบหลงรักเธอ ดีที่รู้ทัน ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร ไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอนั้นใจ ร้ายที่ทำให้เธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง ฉันมันเข้าใจ เธอ อยู่ เพราะว่ารู้จักเธอ มา ก็นาน รู้ว่าเธอ ก็เลยทำได้แค่เตือน อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมจะไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอนั้นใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมจะไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอนั้นใจ ร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
เฮ้ย
แล้ว
โอ้โห กรี๊ดดังจริงๆ
ครับ
ขอโทษครับสุดหล่อ